สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป หกทับสาม เข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะ วันนี้นะคะวิชาที่จะมาบูรณาการร่วมกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นวิชาพละศึกษาของคุณครูนพดลนะคะ เนื้อหาของวิชาวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของวงจรไฟฟ้าปิดและวงจรไฟฟ้าเปิดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ อ่านะคะนักเรียนจำได้ไหมสัญลักษณ์ทางไฟฟ้านะคะ ที่คุณครูสอนไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยจะมีสัญลักษณ์เพิ่มมาอีกสองตัว นั่นก็คือแอมมิเตอร์และโวลต์มิเตอร์นะคะแอมมิเตอร์เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจรไฟฟ้านะคะ ซึ่งแอมมิเตอร์เนี่ยสัญลักษณ์ของเขาก็คือตัว เอ นะคะ ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะคะ ตัว เอ แล้วก็ล้อมรอบด้วยวงกลมแบบนี้ สัญลักษณ์แบบนี้แสดงสัญลักษณ์ของแอมมิเตอร์นะคะ ถ้านักเรียนไปพบเห็นที่ไหนนะนักเรียนก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าสัญลักษณ์นี้นะคะ หมายถึงแอมมิเตอร์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะโวลต์มิเตอร์นะคะโวลต์มิเตอร์เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดความต่างๆระหว่างจุดสองจุดของกระแสไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้านะคะ ซึ่งโวลต์มิเตอร์เนี่ยจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว V ใหญ่นะคะ ตัว V ใหญ่ล้อมรอบด้วยวงกลมแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์นี้คือโวลต์มิเตอร์ และที่เราคุ้นเคยนะคะ ที่คุณครูสอนไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนาะ อันนี้เป็นมอเตอร์นะคะ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า เป็นอุปกรณ์ที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานกลนะคะ อย่างเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็ตามเนี่ยที่เกิดการหมุนนะคะ อย่างเช่นพัดลมนะคะ เครื่องซักผ้า เครื่องปั่นนะคะ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ที่เกิดการหมุนเนี่ยนะคะ ก็จะเกิดพลังงานกลเกิดขึ้นนะคะ แสดงว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นมีมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่นะคะ มอเตอร์ไฟฟ้าก็จะแสดงสัญลักษณ์เป็นตัว เอ็ม ใหญ่ แล้วล้อมรอบด้วยวงกลมแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปคือออดไฟฟ้านะคะ ออดไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานเสียงนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ในการแจ้งเตือนต่างๆ อย่างที่โรงเรียนของเรามีออดไฟฟ้าสำหรับแจ้งเตือนนะคะ การหมดเวลาของคาบเรียนในชั่วโมงนั้นๆ ออดไฟฟ้านะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์คล้ายๆกับรูปถ้วยแบบนี้นะคะ นักเรียนอันนี้เป็นสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าที่นักเรียนควรจะรู้นะคะ เพราะว่าเป็นภาษาสากลที่ใช้นะคะ ทั่วโลกเนาะ ต่อไปนะคะเรามาดูนิดนึงในเรื่องของเซลล์ไฟฟ้าอันนี้สำคัญนะคะคุณครูให้ห้องหนึ่งและห้องสองทำแบบฝึกหัดแล้วส่วนใหญ่เนี่ยนักเรียนจะเขียนผิดนะคะในส่วนของเซลล์ไฟฟ้าเพราะว่าส่วนของเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีทั้งขีดสั้นและขีดยาวขีดสั้นและขีดยาวเนี่ยมันมีความหมายของมันอยู่นะคะนักเรียนโดยที่ขีดสั้นเห็นไหมคะนักเรียนขีดสั้นเนี่ยจะแสดงถึงขั้วลบของเซลล์ไฟฟ้าส่วนขีดยาวนะคะนักเรียนส่วนขีดยาวจะแสดงขั้วบวกนะคะของเซลล์ไฟฟ้าถ้ามีขีดสั้นหนึ่งขีดขีดยาวหนึ่งขีดแบบนี้นะคะจะแสดงถึงอ่าอันนี้จะแสดงถึงหนึ่งเซลล์ไฟฟ้านะคะจะแสดงหนึ่งเซลล์ไฟฟ้าแต่ถ้าสองเซลล์ไฟฟ้านะคะก็จะมีขีดสั้นหนึ่งขีดขีดยาวหนึ่งขีดสองชุดนะคะก็คือสองเซลล์ไฟฟ้าถ้ามีมากกว่าสองเซลล์ไฟฟ้าขึ้นไปเราจะเรียกว่าเป็นแบตเตอรี่นะคะเป็นแบตเตอรี่ฟังไว้ให้ดีนะคะถ้ามีสองเซลล์ไฟฟ้าขึ้นไปนะคะจะเรียกว่าแบตเตอรี่นะคะ ต่อไปนะคะเราลองมาดูวงจรไฟฟ้าเปิดและวงจรไฟฟ้าปิดนะคะอันนี้สำคัญนะคะนักเรียนวงจรไฟฟ้าเปิดเนี่ยก็คือเป็นวงจรที่กระแสไฟฟ้าไหลไม่ครบวงจรนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราจะไม่ทำงานนะคะอาจจะเกิดจากเครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุดนะคะสายไฟชำรุดหรือสวิตช์เนี่ยถูกยกขึ้นจากวงจรนะคะอย่างนี้เป็นต้นอ่ะเราลองมาดูสัญลักษณ์ของวงจรไฟฟ้าเปิดและวงจรไฟฟ้าปิดให้นักเรียนดูที่ตัวสวิตช์ไฟฟ้าเห็นไหมคะดูที่ตัวสวิตช์ไฟฟ้านะคะในแผนภาพนะคะเห็นไหมนักเรียนเนาะอันนี้นะคะแผนภาพนี้เป็นการเขียนวงจรไฟฟ้าแทนนะคะโดยใช้สัญลักษณ์ไฟฟ้าเห็นไหมนักเรียน อันนี้นะคะสัญลักษณ์นี้ก็จะแทนเซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์มีขีดสั้นหนึ่งขีดขีดยาวหนึ่งขีดอันนี้นักเรียนจะต้องเขียนให้แตกต่างนะคะขีดสั้นหนึ่งขีดขีดยาวหนึ่งขีดหลอดไฟหนึ่งดวงใช้สัญลักษณ์แทนหลอดไฟหนึ่งดวงเห็นไหมคะสายไฟเขาก็ใช้เส้นตรงแทนสายไฟแต่มีลูกศรลูกศรนี้แสดงอะไรแสดงถึงว่ากระแสไฟฟ้าไหลจากขั้วบวกนะคะนักเรียนไปหาขั้วลบนั่นเองส่วนตรงนี้นะคะนักเรียนสัญลักษณ์ตรงนี้จะแสดงสวิตช์ไฟฟ้าซึ่งคุณครูได้สอนไปแล้วนะคะถ้าเป็นสวิตช์แบบนี้เห็นไหมคะนักเรียนเนาะดูมือคุณครูด้วยนะคะในจอถ้าเป็นสวิตช์แบบนี้อันนี้คือนะคะสวิตช์เปิดนะคะวงจรไฟฟ้าจะเปิดนะคะนักเรียนนั่นแปลว่ากระแสไฟฟ้าจะไหลไม่ครบวงจรมันมีช่องว่างค่ะนักเรียนค่ะมันมีช่องว่างตรงนี้ทำให้พอกระแสไฟฟ้ามันไหลไหลผ่านมาถึงจุดนี้ปุ๊บมันเจอจุดแยกนะคะนักเรียนมันเจอช่องว่างตรงนี้กระแสไฟฟ้าจะไม่สามารถไหลต่อไปได้ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่สามารถทำงานได้นะคะหลอดไฟก็จะดับนั่นเองนะคะอันนี้คือวงจรไฟฟ้าเปิดนะคะวงจรไฟฟ้าเปิดอันแรกเนาะ ต่อไปถ้าเป็นวงจรไฟฟ้าปิดบ้างนะคะถ้าเป็นวงจรไฟฟ้าปิดเนี่ยกระแสไฟฟ้าจะไหลครบวงจรเครื่องใช้ไฟฟ้าจะทำงานได้ปกตินะคะอ่ะดูนะคะ จะแตกต่างตรงที่สวิตช์นะคะสวิตช์ไฟฟ้าเห็นไหมคะเมื่อกี้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ใช่ไหมนักเรียนนะคะแต่ตอนนี้นะคะสวิตช์มาปิดกันปุ๊บเห็นไหมคะนักเรียนทำให้กระแสไฟฟ้าสามารถไหลได้ครบวงจรนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะทำงานเป็นปกตินั่นเองนะคะอันนี้คือวงจรไฟฟ้าปิดกับวงจรไฟฟ้าเปิดที่มีความแตกต่างกันตรงนี้นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าข้อสอบถามว่าวงจรนี้เป็นวงจรปิดหรือวงจรเปิดให้นักเรียนดูที่สัญลักษณ์ของสวิตช์ไฟฟ้าถ้ามันเชื่อมติดกันแบบนี้นะคะอันนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นวงจรปิดแต่ถ้ามันมีช่องว่างนะคะแบบนี้เนาะนักเรียนอันเนี้ยเราก็จะเรียกว่าเป็นวงจรเปิดนะคะหลอดไฟก็จะไม่ทำงานนั่นเองเนาะ อ่ะต่อไปอีกนิดหนึ่งนะคะอีกนิดหนึ่งในเรื่องของเต้ารับกับเต้าเสียบนะคะนักเรียนเต้ารับกับเต้าเสียบเนี่ยเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อเครื่องใช้ไฟฟ้ากับวงจรไฟฟ้าภายในบ้านนะคะอันนี้ค่ะนักเรียนคะตัวอย่างนะคะอันนี้เป็นเต้าเสียบของ สายชาร์จนะคะโน้ตบุ๊กของคุณครูเห็นไหมคะอันนี้เราจะเรียกว่าเป็นเต้าเสียบนะคะนักเรียนเพราะว่ามันมีขั้วโลหะติดอยู่ส่วนเต้ารับอยู่ที่ไหนเต้ารับก็จะอยู่ที่นะคะกำแพงบ้านนะคะของเราเป็นวงจรไฟฟ้าของบ้านเรานะคะโดยที่ประเทศไทยเนี่ยนะคะจะใช้กระแสไฟฟ้านะคะใช้ความต่างศักย์อยู่ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์นะคะสองร้อยยี่สิบโวลต์เนาะดังนั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะเวลาเราซื้อเราต้องดูด้วยว่ามันสามารถรับแรงดันไฟฟ้าที่สองร้อยยี่สิบโวลต์ได้ไหมนะคะถ้ารับไม่ได้เนี่ยนะคะเราจะต้องนะคะไปซื้อหัวอะแดปเตอร์แปลงไฟฟ้ามาอีกทีหนึ่งนะคะอย่างเช่นหลายๆบ้านเนี่ยซื้อหม้อทอดนะคะหม้อทอดไร้น้ำมันมาส่วนใหญ่มันจะ made in China คือผลิตมาจากประเทศจีนใช่ไหมนักเรียน อ่าไอส่วนที่หม้อทอดไร้น้ำมันนั่นนะคะที่ผลิตมาจากประเทศจีนเนี่ยนะคะเราจะใช้เสียบกับไฟฟ้าบ้านเราที่ประเทศไทยโดยตรงไม่ได้นะคะนักเรียนดังนั้นเนี่ยเราต้องไปที่ร้านขายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วไปขอซื้อนะคะหัวแปลงเครื่องหัวแปลงไฟฟ้ามาเสียบต่ออีกทีหนึ่งนะคะเพื่อแปลงกระแสไฟฟ้าในเครื่องใช้ไฟฟ้าให้สามารถเข้ากับเต้ารับนะคะของบ้านได้ก็คือสองร้อยยี่สิบโวลต์นะคะอันนี้เป็นความรู้ที่นักเรียนควรจะรู้ไว้นะคะอ่ะ โอเค อีกนิดหนึ่งนะคะนักเรียนอีกนิดหนึ่งอันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะนักเรียนหลายๆคนเคยจะได้ยินบ้างไหมว่าสัตว์ชนิดหนึ่งมีชื่อว่าปลาไหลไฟฟ้านักเรียนเคยได้ยินไหมคะปลาไหลไฟฟ้า ได้ยินไหมคะ
เคยค่ะ
อ่าเคยนะคะอ่าคุณครูนพดลเคยได้ยินไหมคะปลาไหลไฟฟ้าคืออะไรเคยได้ยินไหมคะ คุณครูนพดลได้ยินไหมเอ่ย อ่าสงสัยคุณครูนพดลติดธุระอยู่นะคะปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยนะคะนักเรียนเป็นสัตว์ที่สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าออกจากตัวเองได้นะคะเป็นปลาน้ำจืดที่อาศัยตามหนองน้ำหรือลำธารนะคะจะพบในแม่น้ำอเมซอนที่ทวีปอเมริกาใต้ดังนั้นที่ประเทศไทยจะไม่มีปลาไหลไฟฟ้านะคะนักเรียนเนาะจะพบที่แม่น้ำอเมซอนทวีปอเมริกาใต้นะคะปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยจะปล่อยกระแสไฟฟ้าเพื่อล่าเหยื่อหรือป้องกันศัตรูนะคะไม่ให้เข้าใกล้นะคะถ้าเกิดว่ามนุษย์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชาวประมงเนาะนักเรียนที่ไปล่าปลาแถบแม่น้ำอเมซอนเพราะว่ามีปลาหลากหลายพันธุ์หลากหลายชนิดมากนะคะถ้าเกิดชาวประมงได้รับกระแสไฟฟ้าจากปลาไหลไฟฟ้าในปริมาณมากเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อร่างกายนะคะทำให้ระบบหายใจเนี่ยทำงานผิดปกตินะคะแล้วก็อาจจะส่งผลให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้ทำให้เสียชีวิตเฉียบพลันนะคะอันนี้ต้องระวังเนาะอ่ะเราลองมาดูหน้าตาของปลาไหลไฟฟ้านะคะอันนี้คือปลาไหลไฟฟ้านะคะ ที่อยู่ในแม่น้ำอเมซอนทวีปอเมริกาใต้นะคะที่ประเทศไทยไม่มีเห็นไหมคะนักเรียนจะเป็นปลาที่สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้อันนี้อันตรายนะคะนักเรียนมันก็จะเวลาเวลาเราโดนเนาะนักเรียนมันจะรู้สึกยังไงมันก็จะรู้สึกเหมือนกับเราโดนไฟดูดอะค่ะนักเรียนเราโดนไฟดูดแล้วนักเรียนคิดดูว่าโดนไฟดูดในน้ำนะคะมันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นนะคะมันก็จะทำให้ภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนะคะอันนี้เป็นความรู้เนาะนักเรียนอ่ะดังนั้นเรารู้จักแล้วนะคะว่าปลาไหลไฟฟ้าคืออะไรเนาะอ่ะต่อไปงานวันนี้นะคะงานวันนี้ มีงานสองงานนะคะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์กับวิชาพละศึกษานะคะวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยให้นักเรียนวาดภาพวงจรไฟฟ้าโดยใช้สัญลักษณ์ตามเงื่อนไขต่อไปนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ คุณครูจะกำหนดเงื่อนไขให้นักเรียนอย่างเช่นคุณครูกำหนดว่าวงจรไฟฟ้าปิดถ้าเป็นวงจรไฟฟ้าปิดนักเรียนต้องคิดถึงสวิตช์แบบนี้ไว้นะคะนักเรียนสวิตช์แบบนี้ไว้นี่คือวงจรไฟฟ้าปิดดังนั้นนะคะสัญลักษณ์สวิตช์ที่เราจะใช้ก็จะต้องเป็นสัญลักษณ์แบบชนกันแบบนี้นะคะนักเรียนมีหลอดไฟหนึ่งดวงเห็นไหมคะเราต้องวาดโดยใช้สัญลักษณ์นะนักเรียนมันจะรวดเร็วมากเลยใช้สัญลักษณ์หลอดไฟหนึ่งดวงเห็นไหมคะสวิตช์ไฟหนึ่งอันอ่ะมีอันนี้ก็คือสวิตช์ไฟเนาะเซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์นะคะเซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์ก็ต้องประกอบด้วยขีดสั้นหนึ่งขีดขีดยาวหนึ่งขีดที่นักเรียนจะต้อง นะคะขีดให้มันแตกต่างนะลูกนะขีดให้มันแตกต่างนะคะให้ขีดสั้นขีดยาวเนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะเพื่อให้คุณครูตรวจเนี่ยมันจะดูออกเนาะแล้วก็สายไฟนะคะสายไฟก็แบบนี้เห็นไหมคะง่ายมากเลยมีหลอดไฟหนึ่งหลอดนะคะสวิตช์หนึ่งอันเซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์แค่นี้ค่ะแล้วก็มีสายไฟเชื่อมนะคะอันนี้คือวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายแล้วนะคะนักเรียนวงจรไฟฟ้าปิดเห็นไหมคะนักเรียนสัญลักษณ์สวิตช์ก็จะเป็นแบบนี้เนาะอ่ะต่อไปถ้าเป็นข้อสองอ่ะดูตัวอย่างอันที่สองนะคะวงจรไฟฟ้าเปิด วงจรไฟฟ้าเปิดเนี่ยจะประกอบด้วยอะไรบ้างมอเตอร์ไฟฟ้าหนึ่งอันอันนี้คือครูกำหนดให้นะคะมอเตอร์หนึ่งอันนักเรียนก็ใส่เข้าไปนะคะตัว เอ็ม ใหญ่นะคะล้อมรอบด้วยวงกลมอันนี้คือแสดงสัญลักษณ์มอเตอร์ละนะคะมีสวิตช์ไฟหนึ่งอันอ่าสวิตช์ไฟครูคะแล้วเราจะวาดสวิตช์ไฟแบบไหนคะก็คุณครูบอกว่าเป็นวงจรไฟฟ้าเปิดดังนั้นนักเรียนก็ต้องวาดสวิตช์เป็นแบบนี้นะคะวาดสวิตช์เป็นแบบนี้เนาะแล้วมีเซลล์ไฟฟ้าสองเซลล์นะคะเห็นไหมคะเซลล์ไฟฟ้าสองเซลล์ก็ต้องมีขีดสั้นหนึ่งขีดขีดยาวหนึ่งขีดสองชุดนะคะนักเรียนอันนี้คือเซลล์ไฟฟ้าสองเซลล์อ่ะสังเกตนะคะอันนี้คือเซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์ถ้าเซลล์ไฟฟ้าสองเซลล์ก็ต้องมีขีดสั้นหนึ่งขีดขีดยาวหนึ่งขีดสองครั้งนะคะนักเรียนมีสายไฟเชื่อมแค่นี้ค่ะอันนี้คือวงวงจรไฟฟ้าที่นักเรียนต้องเขียนโดยใช้สัญลักษณ์นะคะอ่ะเขียนลงในไหนทำลงในสมุดค่ะเดี๋ยวคุณครูจะส่งตัวอย่างนี้ลงไปให้นะคะใน กลุ่มไลน์เนาะนักเรียนนะคะข้อหนึ่งนะคะอันนี้เขียนด้วยนะคะเขียนเหมือนคุณครูเลยนะคะวงจรไฟฟ้าเปิดประกอบด้วยอะไรอันนี้คุณครูเอามาจากไหนคุณครูเอามาจากตัวอย่างข้อที่สองมาเขียนเป็นแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะคะให้นักเรียนดูตัวอย่างข้างบนส่วนข้อสองเนี่ยนักเรียนลองทำดูนะคะมีหลอดไฟสองดวงนักเรียนก็ใส่หลอดไฟเข้าไปสองดวงนะคะมีสวิตช์หนึ่งอันสวิตช์เป็นแบบไหนเป็นแบบวงจรไฟฟ้าปิดอันนี้ใบ้ให้แล้วนะต้องเป็นแบบนี้นะคะวงจรปิดต้องเป็นแบบนี้มีเซลล์ไฟฟ้าสี่เซลล์วาดยังไงนะคะดูเองนะคะวาดยังไงดูเองคุณครูสอนแล้วนะคะแล้วก็ใช้สายไฟเชื่อมง่ายมากเลยนะคะนักเรียนห้าคะแนนถ้าใครเขียนได้ห้าคะแนนนักเรียนอย่ารอลอกเพื่อนนะคะนักเรียนเขียนด้วยตัวเองได้เลยแต่ถ้าใครเขียนไม่ได้ไม่เข้าใจสามารถวิดีโอคอลมาหาครูได้เลยครูจะสอนตัวต่อตัวให้นะคะสำหรับงานคุณครูนพดลนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเดี๋ยวให้คุณครูนพดลช่วยอธิบายนิดนึงนะคะเดี๋ยวครูทิพย์เอารูปขึ้นให้ค่ะคุณนพดลค่ะ คุณนพดลเชิญเลยค่ะ คุณนพดลได้ยินไหมคะ
อ่าได้ยินเนาะ
ค่ะค่ะ
อ่าโอเคนะครับอ่าของคุณครูนะครับเป็นวิชาพละศึกษา เป็นการทบทวนแล้วกันเรื่องเกี่ยวกับกติกาวอลเลย์บอล ข้อหนึ่งนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบอกตำแหน่งของกีฬาวอลเลย์บอลนักเรียนคงจำได้นะครับตำแหน่งที่หนึ่งที่สองตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่หนึ่งมีชื่อเรียกว่าอะไร ตำแหน่งที่สองมีชื่อเรียกว่าอะไรนะครับไปจนถึงตำแหน่งที่หก อ่านักเรียนคงจำได้นะครับ ต่อไปข้อที่สองก็จะเป็นคำถามที่ถามว่าผู้เล่นที่แตะ ติดแถบนะครับอยู่ใต้หมายเลข แสดงว่าผู้เล่นคนนั้นทำหน้าที่อะไรในสนาม และข้อที่สามนะครับก็จะเป็นคำถาม เกี่ยวกับการเปลี่ยนตำแหน่งวอลเลย์บอลนักเรียนนึกถึงการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ในกีฬาวอลเลย์บอล ต้องเปลี่ยน ในรูปลักษณะของอะไรนะครับก็คือการหมุนตำแหน่งหมุนไปทางทิศทางไหนนั่นแหละครับครับของครูก็มีแค่สามข้อเป็นการทบทวนกติกาวอลเลย์บอลให้ให้กับนักเรียนนะครับฝากนักเรียนส่งงานด้วยนะครับเพื่อเก็บคะแนนนะครับขอบคุณครับคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะตอนนี้ทุกคนเห็นหน้าจองานของคุณครูนพดลนะคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะคุณครูนพดลเห็นไหมคะหน้าจอตรงนี้ เห็นไหมคะเห็นไหมคะลูกเห็น เห็นไหมคะงานของครูนพดลใครเห็นแล้วขอแจ้งด้วยค่ะ
เห็นค่ะ
อ่าโอเคนะคะอันนี้เป็นงานของคุณครูนพดลเดี๋ยวคุณครูก็จะส่งไปให้นะคะในกลุ่มไลน์เช่นเคยนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีงานอยู่ด้วยกันสองงานนะคะนั่นก็คืองานวิชาวิทยาศาสตร์และงานวิชาพละศึกษาของคุณครูนพดลนะคะคุณครูฝากนักเรียนชั้นป หกทับสามให้ทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมีความรับผิดชอบในการทำงานนะคะแล้วก็ส่งงานให้ตรงเวลาอย่าให้มีปัญหานะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวนะคะคุณครูจะนะคะ นิเทศนักเรียนอีกนิดนึงเนาะนักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะขอจบการบันทึกนะคะการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ